น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้สวดมนต์เกิดปาฏิหาริย์รุ่งเรืองร่ำรวยทันตาเห็น ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้สวดมนต์เกิดปาฏิหาริย์รุ่งเรืองร่ำรวยทันตาเห็น หลายคนคงอยากรู้ว่ามีเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างที่ทำให้สวดมนต์ได้ผลและปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตจนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างฉับพลันก็จะขออธิบายให้ทราบแบบง่ายๆจำได้และนำไปปฏิบัติได้เลยไม่เสียเวลามาก ซึ่งเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์มาจากบุรพาจารย์ที่เมตตาสอนไว้ ในหลายเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์นั้นถ่ายทอดมาหลายร้อยปีต่อเนื่องมีผู้นำไปใช้แล้วเกิดผลดีต่อชีวิตมากมาย ขอให้ทุกท่านรับฟังไปพร้อมๆกันและทบทวนวิธีการต่างๆจนกลายเป็นความเคยชินทำได้ทันทีทุกครั้งทุกวัน ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งสร้างบุญด้วยการทำสมาธิก่อนสวดมนต์การสร้างบุญก่อนการสวดมนต์นั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญและดีมากๆด้วยเพราะทำให้ตัวเราเองนั้นมีบุญใหม่ของตนมารวมกับบุญเก่าที่จะน้อมถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าและอธิษฐานรวมบุญทั้งหมดแบบเต็มกำลังที่ทำมาในทุกภพทุกชาติเป็นมหาบุญกุศล และใช้มหาบุญกุศลนั้นเชื่อมบุญหรืออุทิศบุญแบบเจาะจงที่เป็นเจ้าของบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์หากในแต่ละวันไม่มีโอกาสได้สร้างบุญใด ก็ขอให้ทำสมาธิสั้นๆเพื่อสร้างบุญประจำวันก่อนการทำบุญด้วยการทำสมาธิจะทำให้จิตเรานั้นมีพลังงานและรวมเป็นหนึ่ง เหมือนเรารวมกระแสน้ำทุกๆสายมาเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ทรงพลังและการทำสมาธิเจริญภาวนาถือเป็นมหาบุญกุศลที่ใหญ่ที่สุดเหนือกว่าทานเหนือกว่าศีลหลายท่านที่ทำสมาธิไม่เป็นหรือไม่เคยลองพิจารณาดูค่อยๆหัดทำสำหรับคนที่เคยนั่งสมาธิแนะนำว่าให้นั่งในท่าสบายๆอย่าเกร็ง เอามือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับขาซ้าย หรือนั่งในท่าที่ตัวเองรู้สึกสบาย หลับตาแบบไม่ต้องบีบเปลือกตา สูดลมหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธ ปล่อยใจให้สบาย นึกถึงพระพุทธรูป พระอริยสงฆ์ที่เราเคารพก็ได้ นั่งสัก ห้าถึงสิบ นาทีให้ใจสงบ อย่าไปบังคับลมหายใจ ปล่อยไปเรื่อยๆ เหมือนเราหายใจปกติ หากมีอาการวูบวาบ หรือเกิดนิมิตเห็นอะไรไม่ต้องตกใจ ให้หายใจลึกๆ สักสองสามครั้ง นิมิตต่างๆก็จะหายไป ถ้ารู้สึกเจ็บหรือปวดเมื่อยตรงไหน ให้เอาใจไปตรงที่รู้สึกเจ็บสักระยะหนึ่ง ก็จะคลายความเจ็บปวด วิธีเพิ่มพลังจิตในทุกวัน เพื่อให้ทำสมาธิได้ง่าย จิตมีกำลัง ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านแนะนำว่า มีหลายวิธี หนึ่งในนั้นก็คือการอนุโมทนาบุญของคนอื่น เพราะในทุกวันทุกเวลาทุกนาที จะมีคนทำความดีอยู่เสมอ พึงระลึกถึงบุคคลเหล่านั้น แล้วอนุโมทนาสาธุ พยายามเข้าใกล้ครูบาอาจารย์ผู้มีบุญมาก บุญบารมีพลังจิตอันประเสริฐของท่านจะเหนี่ยวนำเราให้ปรับสภาวะเข้าสู่ความประเสริฐดังท่านด้วย หลายท่านที่ได้เคยเข้าใกล้ครูบาอาจารย์ จะรู้ได้ด้วยตนเองว่าทำไมเย็นสบาย จิตมีพลังมาก ในทางตรงกันข้าม ถ้าจิตยังไม่ยิ่งใหญ่ ควรหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับคนที่มีอำนาจจิตสามด้วย สุดท้ายควรหมั่นไปฝึกจิตร่วมกับท่านอื่น เพราะอานุภาพจิตโดยรวมในบรรยากาศจะมีพลังมาก อย่างน้อยเท่ากับกำลังสองของจำนวนคน จิตของเราจะมีพลังมาก มีพลังจิตที่เต็มไปด้วยคุณงามความดีมากขึ้น ขั้นตอนที่สอง น้อมถวายบุญ ตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อจิตเป็นสมาธิพร้อมแล้ว ขอให้ตั้งจิตใจให้มั่น แล้วอุทิศบุญทั้งหมดที่เคยทำนั้น น้อมถวายพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า โมทนา พระคุณ คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา และมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้น เป็นการเชื่อมบุญกันในอีกรูปแบบหนึ่ง ขอมีส่วนร่วมในบุญของท่าน และขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้สวดคนอื่นที่สวดคาถา และมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีคนอื่นสวด และกระทำเหมือนกับเรา เราจะได้บุญเพิ่มทุกครั้ง ขั้นตอนที่สาม สวดมนต์แบบสวดทั้งหัวใจ ในเวลาที่เราเริ่มสวดมนต์ควรเตรียมใจเตรียมจิตให้มั่นคง ใจต้องอยู่กับบทสวด ขณะสวดวางสติให้จดจ่ออยู่กับการพิจารณาตัวอักขระ ให้รู้ว่าอักขระหรือตัวหนังสือที่เรากำลังท่องนั้นคือตัวอะไร เช่น ขณะกำลังสวดว่านะโม ก็ต้องรู้ว่าประกอบขึ้นด้วยคำว่านะ กับคำว่าโม ไม่ใช่ปากท่องไป แต่ใจคิดไปถึงเรื่องอื่น หากรู้คำแปลจะดีมาก เพราะการสวดมนต์โดยรู้คำแปลจะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุด คือทำให้เกิดปัญญา แต่หากยังแปลไม่ออกก็ไม่เป็นไร แต่ควรสวดด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อย่างสูงสุด การสวดทุกครั้งต้องทำแบบมีสติ มีสมาธิ และพยายามเลือกในช่วงเวลาที่จิตได้ผ่อนคลาย เลือกสวดในช่วงเวลาที่ร่างกายพร้อม เช่น หลังมื้ออาหารไปแล้วสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้รู้สึกอึดอัด และสวดในสถานที่ที่เงียบสงบ และมีอากาศถ่ายเท เวลาในการสวดมนต์นั้นขึ้นอยู่กับจิต หากจิตเรานิ่งจะสวดนานแค่ไหนก็ได้ ครบทุกบทที่ตั้งใจก็ดี แต่ถ้าจิตไม่นิ่ง สับสน หยุดพักจิตสักครู่แล้วสวดใหม่ได้ การฝึกจิตให้มีกำลังในการอดทน ในการสวดมนต์ ถือว่าเป็นเรื่องดี การอดทนในการสวดมนต์นั้น ถือว่าเป็นเรื่องดี ควรอดทนทำ ก็เหมือนกับคนเล่นกล้าม ที่ยกตุ้มน้ำหนักบ่อย จากที่ใช้แบบมีน้ำหนักน้อยๆ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดใช้ตุ้มแบบหนักมากได้ เพราะมีกำลังมากขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนเสมอมา หากจิตมีพลังสวดแค่หนึ่งพระคาถา หรือหนึ่งตัวอักษรก็เปลี่ยนชีวิตได้ ขั้นตอนสุดท้าย สวดมนต์เสร็จ ทำสมาธิอีกครั้ง และแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว ให้กลับมาทำสมาธิอีกครั้ง อาจจะนานกว่าก่อนสวด อยู่ในสมาธิจนรู้สึกว่าจิตนิ่งดีแล้ว ในช่วงสุดท้ายก่อนออกจากสมาธิ ขอให้เพิ่มบุญด้วยการพิจารณาเรื่องการเกิด แก่ เจ็บ และตาย อันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก พิจารณาถึงร่างกายของเรานั้น มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศธาตุ เมื่อถึงเวลาก็ต้องสูญสลาย กลับคืนไปไม่มีเหลือ พิจารณาเรื่องปัญญาที่เกิดขึ้นในชีวิตที่กำลังก่อให้เกิดทุกข์ มองและค้นหาถึงสาเหตุที่แท้จริง และการที่จะแก้ไขได้ มีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ แล้วก็ต้องดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ใจก็จะเป็นสุข ได้ถอดถอนออกจากกิเลส ลดความอยากได้อยากมีออกไปในชีวิตได้ ในการพิจารณานี้ถือว่าเป็นการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นมหาบุญกุศล และมีประโยชน์มากในชีวิตของคนเราทุกคน ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ว่า การทำสมาธินั้นเปรียบเหมือนกับการที่เราต้มน้ำร้อน ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาต่อ ก็เหมือนไม่เอาน้ำร้อนนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เหมือนลงแรงปลูกข้าวจนออกมาเป็นรวงเต็มนา แต่ไม่ได้เอาไปกินหรือใช้ประโยชน์อะไร การทำสมาธิในเบื้องต้น เพื่อให้จิตนั้นนิ่ง มีกำลัง เราเรียกว่าสมถกรรมฐาน หรือสมาธิภาวนา คือการฝึกจิตให้เกิดความสงบ ที่เราเรียกกันตามประสาชาวบ้านว่าการทำสมาธิ แต่เมื่อนิ่งแล้วต้องเอาจิตนั้นมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเอง เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาเป็นการฝึกอบรมจิตที่สงบแล้วให้เกิดปัญญา เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพที่เป็นจริง การเจริญวิปัสสนาเป็นการกระทำที่จะได้บุญมหาศาลที่สุด และคลายวิบากกรรมได้ดีที่สุดด้วย เพราะเป็นการชำระจิตให้หมดกิเลสไม่ให้กรรมมาตามส่งผลอีก เมื่อได้ทำสมาธิจนสมควรแก่เวลา เมื่อจะออกจากสมาธิ ให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สัตว์ก็ตาม เมื่อให้อโหสิกรรมเสร็จแล้ว ให้อธิษฐานดังนี้เสียก่อน ว่า ข้าพเจ้าให้บอกชื่อของเรา ขออุทิศบุญที่เกิดขึ้นจากการทำทาน ศีล ภาวนา ที่สำเร็จแล้วในวันนี้ และที่เคยทำมาในอดีตชาติ รวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบัน น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายและมีส่วนร่วมในบุญบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันต์เจ้า พระโพธิสัตว์ พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี เพื่อโมทนาคุณความดีของพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ทุกองค์ ทุกท่านจนถึงที่สุด โดยเฉพาะหลวงปู่ทวด หลวงปู่แสง สมเด็จโต ครูบาศรีวิชัย หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อสด หลวงพ่อโอภาสี หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่ดู หลวงพ่อเกษม หลวงปู่แหวน หลวงปู่สิม และครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้เอ่ยนามทั้งสิ้นทั้งปวง สำหรับพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ยกมาเป็นตัวอย่างนั้น เป็นของทอธรรมรักษ์สำหรับท่านผู้ฟังแล้ว ขอแล้วแต่ท่านเลื่อมใส อุทิศแด่พรหมเทพเทวดา ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถาน และกิจการการค้า ดวงพระวิญญาณ พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ท่านให้อโหสิกรรม และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่ท่านทำให้เกิดขึ้นทั้งปวง และข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมต่อท่าน ขอถอนคำสาปแช่ง คาถาเวทมนต์ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้หมดสิ้นเวรสิ้นกรรมทั้งปวงต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวยมราช นายนิริยบาล พระแม่ธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วย ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพลปัจจัยให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่นกรณีอุทิศให้ผู้อื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไป โดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม อาทิเพื่อความสำเร็จต่างๆ ให้ธุรกิจการงานราบรื่น มีผลกำไรดี ให้คิดดี ทำดี พูดดีต่อกัน สนับสนุนกัน ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย ให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ต้องระบุ บอกรายละเอียด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ